เอาละครับ แล้วก็เนื่องจากครับมีคนบอกว่าเอามิฮอคครับ จับคู่กับแชงครับ แล้วก็เจอกับโซโลลูฟี่นะ แต่ว่ารอบนี้ครับผมมาเป็นแบบ เป็น turn ต่อ turn นะ เพราะว่าผมไม่อยากให้มันมั่วเกินไปครับก็เป็นแบบมาสลับกันแล้วกันใครแพ้ก็ออกไปก่อนนะครับ ดูครับมาดูโซโลเจอกับ อ่ามิฮอคก่อนแล้วกัน ดูครับว่าสองคนนี้สู้กันจะเป็นยังไงครับผมเอาโซโลเป็นร่างนี้นะเพราะไม่เคยเห็นมันสู้เหมือนกัน ตอนนี้ก็เลือดค่อนข้างสูสีครับ แล้วก็หืมดูครับมิฮอคฟันโซโลเป็น เป็นพลังสีดำออกไปน่าจะเป็นฮาคิใช่ไหมโอ้โหดูครับแล้วโซโลครับ อืมสู้ไม่ได้ครับกูแต่โซโลก็ฟันมาแบบนี้โอ้โห มาแบบซามูไรแล้วก็ ก็ดูครับโซโลพุ่งไปทำอะไรมิฮอคไม่ได้ครับ โซโลจะต้องไปไวว่ะอันนี้ผมปรับเลือดเป็นร้อยห้าสิบนะทำไมดูจะจบไวเหลือเกินครับ โอ้โหแต่โซโลก็หมุนเป็น ลูกข่างไปจังหวะนี้ ถือว่าโจมตีมีฮอคได้เจ็บพอสมควรอยู่แต่ว่าตอนนี้โซโลเลือดเกือบจะหมดแล้วนะ ดูครับ อื มีฮอคครับสวนกลับมาครับ หัวโซโลครับเป็น damage ระยะไกลต่อไปโหโคตรจะเบาท่านี้เบามาก <laughs> โอ้โหแล้วจบเลยปะเนี่ยจบเลยครับ เป็นโซโลครับนอนหมอบกระแตตุ๋ยไปก่อน <laughs> เอาครับมาดูว่า ลูฟี่จะแก้เกมอะไรกลับมาได้หรือเปล่าครับ Ready fight ครับแล้วดูครับหมัดรัวยางยืดครับลูฟี่ช็อตนี้ แล้วก็เข้าไปต่อยแต่ว่ามีฮอคนี่กันได้ครับแชงจะได้ออกโรงไหมเนี่ย ดูทรงแล้วมีฮอคเก่งเหลือเกินครับ โอ้โหแต่ลูฟี่ครับพองตัวใส่ครับโอ้โหดูครับลูฟี่ครับโคตรจะไวครับ แล้วชาร์จก็ไวเหมือนกันลูฟี่เอาไปลูฟี่อือแล้วโดนฟันมาจังหวะนี้ เจ็บเหมือนกันโอ้โหแล้วโดนไปสองทีติดครับลูฟี่ อืมอ๋อครับลูฟี่เปิดฮาคิมาจังหวะนี้ยังไง นี่ครับเคาน์เตอร์ไปได้ครับแล้วโอ้โหแล้วก็พองตัวใส่อีกหนึ่งดอกแล้วก็เข้าไปต่อยเข้าไปต่อยเข้าไปต่อย อือแล้วต่อยเข้าไปอือแล้วต่อยเสยมาแบบนี้ครับแล้วก็ตอกส้นใส่มีฮอค เอาครับดูครับดูดูมีฮอคโจมตีกลับบ้างครับเป็นตาของมีฮอคบ้าง แล้วชาร์จมาลูฟี่ชาร์จโกงอีกแล้วครับแล้วชาร์จมาอย่างนี้ เราจะเปิดอะไรก็เปิดเป็นเกียร์สี่ครับ เป็นเกียร์สี่สเน็กแมนครับแต่ว่ามีฮอค โอ้โหมีฮอคฟันไปก่อนครับ เกียร์สี่สเน็กแมนไม่ใช่สเน็กแมนครับขออภัยเป็นเกียร์สี่ธรรมดาเนี่ยแหละ โอ้โหโทษครับโทษขออภัยด้วยครับ จังหวะนี้โอ้โหเหมือน warp มาอือหือ แล้วเข้าไปต่อยโอ้โหจังหวะนี้อือหือมีฮอคไม่ต้องทำอะไรกันแล้ว โหก็เป็นลูฟี่ครับที่เอาชนะมีฮอคไปได้ครับ เลือดเหลือครึ่งเดียวครับมาดูเจอกับแชงกันบ้างว่าจะเป็นยังไง เหมือน โอ้โหแล้วดูครับแชงต่อยไปโอ้โห แล้วหมวกฟางของลูฟี่นี่เป็นของแชงใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด ที่ผมเคยดูมาตอนแรกๆแล้วจังหวะนี้โอ้โหดูครับลูฟี่จะได้ทำอะไรแชงปะเนี่ย เลือดยังเต็มอยู่เลยครับแชงก็ฟันใส่รัวๆครับแต่ลูฟี่ก็สวนมาจังหวะนี้โอ้โหต่อยหมัดรัวยังยืดไป แต่แชงก็ฟันมาโอ้โห damage โคตรจะแรง damage แรงมากๆโอ้โหดูครับโอ้โหดูแชงฟันไปอีกแล้วครับลูฟี่โอ้โหดูมันยิงไปครับโกงกว่าลูฟี่เยอะ <laughs> เก่งกว่าลูฟี่เยอะโอ้โหแต่ลูฟี่ก็ปัดรัวยังยืดเข้าไปได้จังหวะนี้ อือหือดูครับแชงฟันมาดูดแล้ว กระแทกไปครับ โอ้โหก็เป็น แชงกับมิฮอคครับที่ชนะไปได้นะ
汚ねえ手で触るな。
ครับแล้วก็มีคนบอกว่าเอาอิจิโกะครับร่างสุดท้ายครับมาเจอกับรีวายหน่อย ดูว่ารีวายจะสู้ได้หรือเปล่าครับอิจิโกะร่างนี้ก็น่าจะโหดน่าดู เหมือนที่สู้กับนารูโตะคราวที่แล้วเนี่ยยังไม่แทบไม่โชว์เลยนะแต่ปราบนารูโตะไปแล้วนะ ดูครับว่าจะทำอะไร รีวายได้เยอะมากมายหรือเปล่าครับรีวายนี่ก็เก่งเหมือนกันครับในเกมนี้นะ
何？
เอาครับรีวายกระดิกดาบมาแล้วโหฟันไปอิจิโกะโหเลือดลดเยอะมากครับ นี่ครับแต่อิจิโกะนี่ก็ไวเหมือนกันนะ แรกๆก็เปิดรีวายมาได้เยอะพอสมควรครับอิจิโกะแต่จังหวะนี้โดนเหมือนถือดาบคู่ด้วยกันทั้งคู่เลยนะคู่นี้ โอ้โหแล้วครับรีวายท่านี้เก่งมากครับนี่ผมปรับเลือด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะแต่ว่าเลือดก็ยังลดไวอยู่ดีนะนี่ครับรีวายหมุนมาโอ้โหจังหวะนี้สวนกันไปครับ โอ้โหแล้วดูอิจิโกะอิจิโกะโอ้โหอิจิโกะฟันมาคืนได้แล้วโอ้โห ฟันรัวๆครับจังหวะนี้เอาวะเอาวะอิจิโกะไม่ได้เปิดโอกาสให้รีวายฟันแล้วจังหวะนี้ แล้วรีวายรีวายดึงมาฟัน แล้วชาร์จไปทั้งคู่ครับรีวายชาร์จเต็มแล้ว ulti เลย ulti แบบนี้อิจิโกะก็ไม่น่าจะไหวเท่าไหร่ครับ โอ้โหหอกสายฟ้ามาเลือดเกือบหมดแล้วอิจิโกะฟันอือหือเอาคืนบ้างครับฟันไปฟันมา ดูครับว่าอิจิโกะจะเคาน์เตอร์อะไรได้เปล่าแต่รีวายโอ้โห ก็ต่อยสวนไปสิคะ
これは持論だが、
เอาเขาก็เป็นรีวายครับที่เอาชนะไปได้ในราวแรกนะ
しつけに一番効くのは痛みだ。
มาดูกันว่าราวที่สองจะเป็นยังไงไม่ไม่มันไกลปาก ไม่ไกล โอ้โหแล้วดูครับอิจิโกะ ฟันออกไปอือหือ โอ้โหอิจิโกะจังหวะนี้ราวสองบอกว่าฉันขอครับ แต่รีวายก็สวนขึ้นไม่ได้เหมือนกัน ยังไง ยังไงโอ้โหหมุนไปอย่างนี้ เอาอะอิจิโกะฟันโอ้โห ดูครับ รีวายไม่ได้สวนครับราวนี้ อ๋อรีวายต่อยคืนมาได้แล้วเคาน์เตอร์ใส่อิจิโกะไปแล้ว combo ต่อครับอืดูครับโจมตีใส่รีวายเอ้ยใส่อิจิโกะเรื่อยๆครับอือโหคู่นี้โคตรจะเดือดครับคุณผู้ชม มันจะเดือดอะไรขนาดนี้เนี่ย โอ้โหแล้วดูครับรีวาย กระดิกดาบฟันไปอีกครับโอ้โห เอาวะเอาวะ โอ้โหคู่นี้มันฟันกันเดือดมากอะแล้วรีวายครับฟันไปอีกครับหมุนเป็นลูกข่างไปแบบนี้ อิจิโกะที่มาดีแรกๆตอนนี้เจอรีวายสวนกลับเหมือนจับทางได้ครับตอนนี้อิจิโกะทำไงทำไงดีทำยังไงดีโอ้โห
これは持論だが、
ก็เรียบร้อยไปสิคะสำหรับอิจิโกะครับก็เป็นรีวายครับที่เอาชนะไปได้
しつけに一番効くのは痛みだと。
ในไฟท์ตามคำบอกรอบนี้ก็ โอ้ยเหนื่อยขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามาดูด้วยนะเมื่อกี้หอบเจ็บคอไปหน่อย สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผมใครมีแมทอะไรก็ขอมาได้เรื่อยๆเลยนะเดี๋ยวจะคัดๆมาแล้วก็ ทำให้ดูแล้วกันสวัสดีครับผม